สวัสดีและกาทักทายเด้อนะครับพี่น้องยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่นะครับอำนาจเจริญ 6ล้อซิ่งนะครับ ทางด้าน YouTube เด้อนะครับพี่น้องครับ มาเกาะติดสถานการณ์นะครับพี่น้อง กับการเก็บกู้รถแมคโครนะครับ กับทางด้านหจก.โชคถาวรนะครับโอ้จมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหตุการณ์นี้ก็บ่อยากมีใครให้เกิดเนาะนะครับได้พลาดไปแล้วก็เอาให้กำลังใจกันนะครับ ความผิดพลาดย่อมมีกันได้ทุกคนนะครับพี่น้อง มาซอยกันทางด้านรถขุดก็มีอยู่3คันนะครับมาซอยกันนะครับ เป็นซูมิโตโม SH 210 F6 1คัน2คันของเสี่ยออยนะครับ บุญประเสริฐรุ่งเรืองนะครับราคาเป็นรถของเสี่ยน้อยเองนะครับเป็นโคมัสุ PC 210-10อีก1คันนะครับ คันที่จมก็เป็นโคมัสุคือกันนะครับ PC 210-10 M0 คือกันนะครับ เป็นทางด้านหจก.โชคถาวรนะครับ มาตามติดสถานการณ์นะครับพี่น้อง ในรอบเดือนนี้นะครับจมเป็นขั้นที่2แล้วนะครับพี่น้องขั้นแรกเป็นซานี่เนาะนะครับซานี่ SY 2054นะครับ ส่วนขั้นที่2ก็เป็นทางด้านทีมงานเสียหน่อยนะครับ ทีมงานทางผมเรียนนำมาเรียนนำนี่แหละนะครับ ให้กำลังใจกันไปนะครับ เป็นการตกหลุมนะครับพี่น้อง12:23 นโดยประมาณนะครับพี่น้อง ความผิดพลาด เหตุการณ์นี้ก็บ่อยากมีไผให้เกิดขึ้นเนาะนะครับมันได้พลาดไปแล้วนะครับพี่น้อง มาให้กำลังใจกันครับช่วยๆกันครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เด้อนะครับทางด้าน เสียหน่อยนะครับหจก.โชคถาวรนะครับ สู้ๆนะครับ กำลังทำการเก็บกู้นะครับพี่น้อง ว่าจังได้ครับเสียบอย มีความเห็นว่าแนวใดนอนนี่ <laughs> ส่วนคันนี้อาจารย์ประหยัดน้อยอาวันนะครับเป็นคนบังคับ control นะครับพี่น้อง ฟังคุณเป็นอาจารย์จอย control สิ่งนะครับ บังคับ control มาเบิ่งการวางแผนนะครับพี่น้อง จะเป็นลักษณะใดนะครับ รถยังใหม่ๆอยู่ด้วยนะครับพี่น้อง ว่าไงครับเสี่ยมอด
ผมมีคำวิจารณ์แล้ว
ร่วงไม่ออกเลยใช่ไหม
เอาฝาน้ำใส่
สงสัยโดนเลยหนึ่งสงสัยต้องเลย พักผ่อนยาว กำลังเบิ่ง ทางด้านซีเมนทางด้านกรองอากาศนะครับ ทางด้าน เครื่องนะครับ เพราะว่าเครื่องดับบ่ทันนะครับพี่น้อง
ไปแบบว่าที่ยากไปเนาะ
เออ
วันหนึ่ง2 วัน
อาจารย์เน่งนะครับยางลงตกบวกนะครับพี่น้องเอา บ่พันซับเติมกันนะครับพี่น้องให้กำลังใจกันนะครับ สู้ๆได้ครับ ความผิดพลาดมีกันได้ทุกคนเนาะนะครับไอ้ อะไรสิ โอ้ยังตัวกูได้เนาะ
แล้ว
โอ้น้ำเข้ากองอากาศดิเนาะ โอ้ไปอีกแล้ว ตาจ้อย เอานะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสักก่อนเด้อนะครับพี่น้องอำลาพระจากพี่น้องไปสักก่อนนะครับ ให้เพื่อนได้ทำการวางแผนก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมาตามติดกันคลิปหน้านะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้อำลาพระจากพี่น้องไปสักก่อนนะครับ ใครที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเด้อนะครับกดไลค์ให้นำแน่กดแชร์ให้นำพร้อมเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้อำลาพระจากพี่น้องไปสักก่อนนะครับ สวัสดีครับ